สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาแยกต้นลิ้นมังกรกันค่ะ จริงๆลิ้นมังกรเนี่ยนะคะ เคยทำไปแล้วเมื่อตอนที่เริ่มทำช่องใหม่ๆนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูกันได้ แต่ว่าลิ้นมังกรที่มีอยู่ตอนนี้มันเริ่มแบบว่าออกลูกออกหลานเต็มไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยวันนี้จะมาแยกเขากันค่ะ ทีนี้ต้นที่ซื้อมาใหม่ก็มีนะคะ สวยมาก แต่ว่าลิ้นมังกรอะที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ใช่ไม่ชอบสิ คือมันต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าหัวเขาจะมีแหลมๆแบบนี้ แล้วแบบ โดนแล้วหักไปเยอะมากนะคะ ยิ่งต้นเนี้ย เนาะ ถ้าโดนนิดนึงก็หักแล้วนะคะ เราก็จะรู้สึกสะเทือนใจ อ่ะ โอเค ทีนี้เรามีลิ้นมังกรหลายพันมากเลยนะคะ หลายๆสีเนาะ พอเวลาเราจะแยกลิ้นมังกรเนี่ย เราก็ต้องเตรียมดินใช่ไหม ดินที่เราใช้อ่ะ ก็จะเป็นดินที่ไม่แพงอะไรนะคะ จะเป็นดินที่เราหมักเองเนาะ ดินอันนี้นะคะ หมักมาประมาณ3เดือนแหละนะ มีกับมะพร้าวสับนะคะ แกลบหมัก ใบก้ามปูหมักเนาะ แล้วก็มีขี้วัว มีแกลบดำด้วยนะคะ แล้วก็หมักเอาไว้3เดือนจนแบบไส้เดือนเข้าไปอยู่ได้แล้วเนาะ ไส้เดือนเข้าไปอยู่ได้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าดินของเราเนี่ยมันไม่ร้อนแล้วนะคะ เวลาที่เราหมักอะค่ะ เราก็พยายามแบบหมักไว้เยอะๆเลยเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะ พอมีเวลาก็อยากจะหมักไว้เยอะๆ จะได้ใช้ได้นานๆนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาแยกกัน มันมี ที่เป็นลูกๆอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาแบ่งด้วยเผื่อว่าใครอยากได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ราคาพิเศษกันไปเนาะ ก็เอาต้นนี้ต้นแรกก่อนเลย ต้นนี้เห็นแล้วแบบ ทำใจไม่ได้ต้องซื้อนะคะ เพราะว่ามันสวยมาก ทีนี้เขามีลูกแถมมาให้ด้วย1คนเนาะ เดี๋ยวเราจะแยกเขาออกมา โอ้ คือข้อมูลของลิ้นมังกรนะคะทำไว้แล้วเนาะ แล้วก็มีข้อมูลมากมายในอินเทอร์เน็ตนะคะ สามารถที่จะไปค้นได้เนาะ เขาเลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็เป็นไม้มงคลเนาะ ก็เลยมีเต็มบ้านขนาดนี้เลย แล้วก็เอาดินเก่าที่มีในกระถางอะค่ะ ผสมเข้าไปในดินที่เราหมักเอาไว้ แล้วก็เบามือเนาะ เขาถึงบอกว่าแบบคนที่ปลูกต้นไม้ได้คือคนมือเย็นเนาะ จริงๆแล้วว่าเราเป็นคน อาจจะมือเย็นแหละ แต่ว่าใจร้อนนะ เป็นคนแบบอะไรต้องเร็วไปหมดเนาะ แต่ว่าหลังๆก็พยายามจะฝึกให้ตัวเองช้าลงนะคะ มันก็จะสบายขึ้นเนาะ จริงๆมันมี2วิธีนะคะ กับการเอา ลิ้นมังกรออกมาจากแม่เขาอะนะคะ ก็คือเอามือดึงได้เลยเนาะ หรือถ้าใครไม่ชัวร์เนี่ย เดี๋ยวจะตัดให้ดูก่อน พยายามเอาดินออกให้เยอะๆนะคะ เราจะได้เห็นเนาะ ยิ่งโคนเขาเยอะเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งรอดง่ายเท่านั้น จริงๆก็รอดแหละ มีรากนะคะ แล้วตัวนี้เขาเราก็ถ้าเรารู้สึกว่ากระถางอันเนี้ยมันเล็กเกินไปเนาะ เราก็เปลี่ยนใส่กระถางที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ใส่ 11 นิ้วก็ได้ ลองก้นเยอะๆนะคะให้โคนมัน ขึ้นมาด้านบน ต้นที่เขาขายมาเนี่ยนะคะมันมีกับมะพร้าวสับส่วนใหญ่เลยเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้หมักเนาะถ้าสมมติใครรู้สึกว่าไอ้ดินที่เราทำหมักเองมันชื้นไปเราก็ใส่กับมะพร้าวผสมเข้าไปก่อนที่เราจะใส่ ลงไปในต้นไม้ก็ได้นะคะลงไปในลิ้นมังกรเนาะเพราะลิ้นมังกรเขาก็จะไม่ชอบความ แฉะนะคะ แต่อันนี้เราก็ รักษาได้เนาะเพราะว่ามันระบายน้ำได้ดีเนาะ ต่อไปอันนี้ลูกเขานะคะเดี๋ยวเราใส่กระถาง6 นิ้วก็พอ เมื่อกี้เหมือนจะบอกสูตรดินพลาดไปนะคะมันมีดินถุงด้วยเนาะอีกทีละ มีกับมะพร้าวสับนะคะแกบหมักใบกัมปูหมัก ดินถุงเนาะเราใช้เป็นดินมูลไส้เดือนเนาะแล้วก็แกบดำแล้วก็ มูลวัวนะคะถ้าเราไม่หมักดินอ่ะก็อย่าไปใช้มูลวัวเนาะเพราะมูลวัวมันจะทำให้ ดินมันร้อนเนาะเหมือนมันยังแบบเหมือนแบบกระบวนการหมักมันยังไม่เกิดเนาะถ้าสมมติเราหมักทิ้งไว้แบบเดือน2 เดือนอะไรเงี้ยก็คือใส่ มูลวัวได้นะคะ เนี่ยสังเกตว่าดินมันจะแบบค่อนข้างที่จะแฉะเนาะเพราะว่ารดน้ำทุกวันเนาะแต่ถ้าใครแบบไม่ชัวร์ก็ใส่ กากมะพร้าวสับลงไปได้นะคะ มันจะมีต้นนี้ด้วย ที่ยังไม่มีลูกเนาะแต่ว่าดินมันหายไปหมดแล้วเดี๋ยวเราขอมาเติมดินให้เขาก่อนนะคะ โอ้โห ใต้ดินเก่าๆอ่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละ มองเห็นปะ เพราะว่าไส้เดือนมันเข้าไปอยู่นะคะมันก็ทำให้ดินอ่ะมันผสมไปด้วยแบบมูลไส้เดือนเนาะเราใส่ลงไปในกระถางเดิมเนี่ยเนาะแล้วก็เติมดินลงไปให้เขา ต่อไปจะเป็นต้นนี้นะคะ เมื่อกี้มองว่าเหมือนมีต้นเดียวแต่จริงๆมี2ต้นเนาะเราจะแยกเขากันค่ะ ดินเก่ามานี่คือแบบ ร่วนมากนะคะ บางต้นก็แบบทรงไม่ค่อยสวยเนาะเนี่ยแต่ว่านั่นแหละค่ะต้นไม้ก็คือต้นไม้เนาะเราก็ไปกำหนดว่ามันสวยหรือไม่สวยแล้วแต่ว่าเราใครชอบแบบไหนเนาะ แล้วก็มันก็มีศิลปะเป็นของมันเอง เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ถ้ามันหลุดแบบนี้ก็ทิ้งไปได้เลยนะคะ อันนี้เป็นต้นต่อไปนะคะ ต้นสุดท้ายแหละ โอ้โห อันนี้ปลูกมานานมากเนาะ ก็เลยมีลูกขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ให้ทุกคนสังเกตว่าถ้าเขาขึ้นมาเขาก็อาจจะไม่เหมือนแม่เขาก็ได้เห็นปะ อันนี้มันสีเข้มขอบทองใช่ปะลูกออกมาก็ไม่มีขอบทองนะคะ จะเป็นสีแบบเป็นลายๆแล้วก็อ่อนกว่า เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าเป็นยังไง เนี่ยถ้าทุกคนแบบไม่ใช้กรรไกรใช่ปะก็ดึงออกได้เลย นี่ค่ะ พอดึงแล้วมันก็จะแบบหักเปาะแบบนี้ เดี๋ยวเราเอาแม่เขากลับเข้าไปที่บ้านเขาก่อน น้องคนน้อยนี่นะคะ เดี๋ยวเราปลูกลงกระถาง6นิ้ว ขั้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูเนาะว่าแต่ละต้นของลิ้นมังกรเรามีต้นอะไรบ้างเนาะแบบไหนบ้างเผื่อใครอยากได้เนี่ยก็มากดกันไปนะคะ ให้หมายเลขของแต่ละอันก่อนเหมือนไลฟ์ขายของอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่นะคะ อัดคลิปไว้เนาะ เบอร์1ก็คือ จะเป็นต้นนี้เนาะเบอร์1เบอร์2ก็จะเป็นลูกเขาตัวลูกเขาเองนะคะที่แยกออกมาเมื่อกี้เนาะ เบอร์3จะเป็นต้นที่เราไม่ได้แยกนะคะต้นที่มีอยู่แล้วแล้วเขายังไม่มีลูกเนาะ เบอร์4ก็จะเป็นตัวน้อยๆตัวนี้นะคะ บางต้นก็จะแบบราคาถูกมากๆๆๆๆอะค่ะราคาแบบแบ่ง follower อะไรเงี้ยนะคะ เบอร์5อยู่ไหนอ่ะเบอร์5ก็คือต้นที่แยกออกมาจากเบอร์4นะคะ ใกล้มือเลยเบอร์6นะคะ เบอร์7จะเป็นตัวสูงๆตัวนี้นะคะ เผื่อใครอยากได้ตัวสูงๆเอาไปตกแต่งบ้านนะคะอันนี้เบอร์8นะคะ ต้นสุดท้ายที่เราย้ายเมื่อกี้ ทรงสวยมาก เบอร์ 9 กับเบอร์ 10 จะเป็นพี่น้องเขานะคะ พี่น้องเบอร์ 8 เนาะ เบอร์ 9 ก็จะเป็นตัวสูงสูงต้นนี้ ส่วนเบอร์ 10 ก็จะเป็นน้องคนเล็กสุดนะคะ ต้นนี้ขายเท่าไหร่ 3 บาทนี่ไหม <laughs> เล็กมาก เบอร์นี้นะคะ เบอร์ 11 เนาะ เป็นต้นที่เราแยกออกมานะ นานแล้ว ต้นสุดท้ายจะเป็นต้นที่มีตะกร้าหวายนะคะ นี่นะคะ จะเป็นต้นสูงๆแบบนี้ เหมือนกับต้นที่เราเก็บไว้ต้นนี้นะคะ โอเค ทั้งหมดมี 12 ต้นนะคะโอเคค่ะสำหรับลิ้นมังกรนะคะ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเนี่ยก็ ย้อนกลับไปดูนะคะ คลิปนั้นแบบคนดูเยอะมาก เยอะแบบสำหรับคนที่เริ่มทำคลิปใหม่ๆอ่ะ แล้วยอดแบบเกือบหมื่นตอนแรกๆที่ทำอ่ะคือตกใจมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะคะสำหรับใครมีคำถามนะคะ หรือว่าข้อแนะนำนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ วันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ Chookaearth ไปก่อน สวัสดีค่ะ